สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผมเคียร์คุงผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block School ใช่ไหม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 เก็บมาพอ
ใช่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  <chuckles> ใช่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 แล้วนะครับก็นี่นะครับเราเปิด
โอเค
Lucky Block School กันนั่นเองครับก็เป็น Lucky Block ใหม่เช่นเคยนะซึ่ง Lucky Block School เนี่ยเพิ่งได้อัปเดตเมื่อวานนะครับถ้าเป็นวันที่ลงคลิปก็จะเป็นประมาณที่วันที่19นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออนั่นแหละ โอเควันนี้เราก็มาอยู่กับพี่บอยเพียคูนะครับ
เย
แล้วก็วันนี้นะครับทุก้คนวันนี้บอยจะลงคลิปแล้วนะเพราะว่าอัดคลิปไปแล้ว
ไม่เดี๋ยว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 
ก็หลังจากที่บอยอัดคลิป อะไร
เนี่ยเดี๋ยวพออย่างเงี้ยพอกูไม่ลงเด็กก็มาทวงคือผมอะ
<chuckles> ก็หลังจากที่บอยได้อัดคลิปหาปุ่มไปแล้วก็ fail ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ลงนะครับในคลิปนี้บอยมาอัดแล้วนะครับผมเย
เย้
เราจะได้เห็นคลิปพี่บอยกันแล้วโอเค
้ เปล่าหรอกลองดูถ้ามันมีปัญหาก็อาจจะไม่ลงเหมือนเดิม
อ๋อ มากอ่ะ <laughs>
<laughs> มันไม่รู้อะ
อ่ะโอเคนะครับก็วันนี้นะครับเราเปิด Lucky Block School กันเองซึ่งผมเกลียด School มากเลยนะครับไม่ชอบ School อ่ะหยอกหยอกหยอกโอเค
เนี่ยพอ เดี๋ยวเด็กเขาคอมเมนต์นะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันพี่ผมก็ไม่ชอบผมก็ไม่ชอบ
<chuckles> ไม่ชอบไปโรงเรียนใช่ไม่ชอบไปโรงเรียนอันนี้ก็จะเป็นบอสของเราเองครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาสู้กับกระดาษกันนั่นเองซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนกาวนะใช่
เหมือนกาว นี่การดูว่ามันใช้กาวหรือเนี่ยกาวหรือกระดาษดูยังไงรู้ป่ะ
แย่
ของโคตรดีเลยเพื่อน
What the fuck อะไรวะเนี่ย
<laughs> ดมกาวไง
โอ้ยอันนี้นะครับบล็อกที่เราวางนะก็จะเป็นบล็อกกาวนะครับซึ่งผมเพิ่งมาคิดได้ว่าไอ้ตัวที่เราสู้เนี่ยไม่ได้เหมือนกระดาษเลยนะครับมันเหมือนกาว ใช่แล้วครับวันนี้เราสู้กับกระดาษนะครับไม่ใช่กาวนะทุกคนแต่จริงๆคือ skin เราเหมือนกาวมากเลยอะอย่างอันเนี้ยพอไปเดินใช่ไหมมันเป็นกาวมันก็จะแบบ slowness นะครับใช่
มันสโลว์แล้วก็ตีช้า
โอเคนั่นแหละโอเคครับ ก็มองเป็นกระดาษแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวก็ใส่ skin ขาวนี้แล้วก็บอกว่ามันเป็นอะไรนะเป็นกาวแล้วกันเนาะเออ
กาว โคตรแย่
<laughs> โอเคครับเราก็ไปเปิด Lucky Block กันเลยดีกว่ามา Lucky Block ใหม่ตื่นเต้นจังเลยคือ Lucky Block นี่สวยมากนะบอยลองดูดิเห็นเปล่ามันเหมือนแบบเป็นกระดานอะกระดานที่ไว้สอนอะที่มันจะเอาใช้ชอล์กเขียนอะเออ เป็นไง
เฮ้ยแม่งเหมือนว่ะเหมือนไอ้กระดานที่เรียนตอนป.2
ใช่
ป.3 อ่ะเอ้ยแต่พอ่
ใชๆๆ
ขึ้นพวกมัธยมมันก็เปลี่ยนเป็นไอ้ไวท์บอร์ดอ่ะ
กระดานขาวเออใช่โอเค
เออ คลาสคอมคลาสสิกกันในคอมคลาสสิก
โอเคครับก็เพื่อการเสียเวลาก็มาเปิด Lucky Block เลยดีกว่ามาแลกกันเปิดอะวางให้แล้ว
เอ้า
<chuckles> อ้าวเออว่ะอา drop มา1กล่อง drop มา1กล่องเออ drop มาคืน ไหนอะไม่เห็นเข้าโอเคได้แล้วมาครับเพื่อเป็นการเสียเวลา
โหทีถ้าเป็นงูฉกมึงล่างเงี้ย
เดี๋ยวๆโอเคมา1 2 3 ปึ๊บ
สองสาม
เฮ้ยอะไรอะอันนี้เป็น English Book สมุดอังกฤษ อะไรอะ ตัวอะไรอะ
อ๋อกูได้นี่เองกูว่ากูได้แล้ววะ
โอ้ สมุดอังกฤษ damage เท่าไรวะเนี่ย
โอ้ กูลืมจะมาพอย
อะไรอะ อ้าวโอ้โฮ
มาฝนตกอะสิ
สมุดภาษาอังกฤษบอยกูได้สมุดภาษาอังกฤษมากูจะอ่านภาษาอังกฤษออกแล้ว
เย้
เย้เนี่ยมา Kyo Ya Kun นะครับเป็นไงผมอ่านออกแล้วผมเก่ง
สุดยอดไปเลยทีหลังมึงอะ
ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวปรับ
หลังมึงอะที
ปิดผลก่อนดูแล้วอ้ายเดี๋ยว
หลัง โอ้
โอ้โหตีโคตรแรง มาเปิดตามปกติดีกว่า
ผมบอกคุณแล้วว่ามันอยู่ข้างหลัง
อุ้ย คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ NPC ด้วย
อุ้ยช่วยด้วยทีช่วยด้วยเอาสมุดอังกฤษตีมัน
โอ้ สมุนอังกฤษมันตีไม่ได้มันเอาไว้ยิงโอ้ยมันสะท้อนอ่ะ
ยิงมัน เอายิงเดี๋ยวมันจะไม่สะท้อนหรือเปล่าวะโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนยังไม่ได้เปิดโอ้ยฟองน้ำไม่อยู่แล้ว
โอ้เยอะเยอะเยอะมาก
เดี๋ยวถ้าบอยได้ damage บอยก็ไปตีซอมบี้ก็ได้
ๆโอ้โห โอ เค โอเค
บอยได้อะไรอ่ะอันนี้ต่อไปอันนี้เป็นอะไรหนังหมวก
อะไรวะเนี่ย บาสเกตบอล
หนังหมวกธรรมดาบาสเกตบอลไหนลองปาดิ อุ้ยแรงแรงแรงว้าย ไอ้แม่มดนี่ต่อไปครับอันนี้เป็นกล่องไว้ซอมบี้มาอีกแล้วคาวบ๊อบ
ที โอ้
ซอมบี้ก้อนเมฆ
กูได้แล้วโอ้โหเอาเฮ้ยได้อะไรวะ
โอ้ย อันนี้เป็นจอบ damage ธรรมดาไม่มี
กูว่าระเบิดกู ว่าระเบิด ว้าว
โอ้ยไม่ระเบิดอะไรอ่ะอ๋อเป็นสีนะครับเฮ้ยดินสอ
พวกสี
หู damage 16อุ้ยดินสอ
อย่าไปรู้
เอาไว้เขียนจบจำภาษาอังกฤษในสมองนายซะย่าเรียบร้อย
แล้วประเด็นคืออะไรทุกคนพอเกิด FPS แม่ง drop เว้ย <laughs> แล้วกระตุกมาก
เออก็กด F3 แล้วก็ A ดิ F3 A มันจะเป็นการรีเออ
F3 อ่ะ
หายแหลกไง
โอเค
โง่จังเลยครับทำไมพี่บอยโง่จังเลยครับ
ไม่เคยเล่นไหมครับผมไม่เคยเล่นไหมครับ
เนื้อซอมบี้ อ๋อไม่เคยเล่นไหมครับ
ใช่ครับ
ได้แต่ชุดหนังว่ะเหมือนเราใส่ชุดนักเรียนอยู่หุ้ย
โหแม่ง
มันปลาอะไรอะอยากรู้อะเดี๋ยวดูก่อน มันอ๋อไอ้นั่นที่เราบอกไงที่เราอ่านไม่ออก
ขวดยา
History โอ้ย โอเค มาไหนขอลองปาฟุตบอลหน่อยอยู่นิ่ง แรงไหม
สองหัวใจครึ่ง
โอ้โหแต่ของบอย3หัวใจที่บอยปามาตาแมงมุมเอามาทำไมวะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อะไรสักอย่างมีน้ำดำด้วยทีกินไหม
สีม่วงบอยมันคืออะไรวะ
อาจจะเป็นสติ๊กก็ได้
damage 3เองมันคือหลอดหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้
ไม่รู้นะครับ อะไรฮะอะไรอ้าย
เอามารู้พ่อเอ้าไม่ฟังคำสั่งกูด้วย
อะไรฮะหมาหมาเลยหมาไอหมาไอหมากาก
เฮ้ยคุณทำหมาคุณทำหมา
อะไรฮะอ้า
คุณนิสัยไม่ดีเลยว่ะผมขอค้านผมอยู่ในกระทรวง
แย่ว่ะว้ายโอ้โหซอมบี้เฮ้ยเผื่อตีแล้วมัน
โอ้โห
drop ของลองตีดู
มึงอะมัวซั่ว
ไม่ drop วะเนี่ย
มัวซั่วเฮ้ยกูได้หนังสือเรียนเต็มเลย
ปิดไปแล้วกันนะครับไม่น่ามีอะไรนะครับ หนังสือเรียนเอาไว้จำไงบอยบอยควรเรียนหนังสือภาษาอังกฤษนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยไอ้พวกแม่มดนี่ โอ้ยมันคือบ้านเหรอ
ได้ไอ้เปิดบ้านไหมให้บ้านระเบิดเล่น
เอ๋ มันคืออะไรวะเนี่ย
ห้องเรียนเปล่า
น่าจะใช่แล้วจะตีตำแพ้อะไรเนี่ย
เนี่ยล็อก ล้างแค้นมันฆ่ากู
High School High School Act <laughs> อะไรเนี่ย อ้าย
ว้าย
โอ้ดีนะเราไม่ตายสมหน้าโอเคมันตายไปแล้ว
โอเคงั้นผม reset ผมไปเปิดที่อื่นเดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้
Pencil
เพชร
Pencil คือดินสอใช่ไหมบอย
ไม่รู้ ผมยังเถียงไอทีตอนแรก
<laughs> ทำไม
pencil แปลว่าอะไรวะปากกาดินสอวะ
<chuckles> ทำไมเราโง่จังเลยวะรับไม่ได้
นั่นดิ
อันนี้ NPC นะครับ ลองดูซิ ไหน โอ้ย ไอพวกหมูนี่ โอ้ย เผลอตีเลยเนี่ย โอเคตายไป NPC กาก
อุ้ยดาวเกมบอลมาอีกแล้ว
ต่อไป โอ้โห เกลือ อยากได้ชุดเกราะดีๆอ่ะ Lucky Potion โอเค
เหลือกี่กล่องอ่ะที
เก็บไว้
อุ้ย
ไม่บอก ไม่บอกเว้ย เอ้ย สมุด เอาไปจำนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ บอย
อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว <laughs>
<laughs>
Damage แรงไหม
ไม่โดนครึ่งหัวใจ
โอ้ย อ๋อ แสดงว่าไม่แรง ไอ้แม่มดนี่มันมาเยอะจังเลยวะเนี่ย
จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ย เออ จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย สลาม
โอ้โห
monster มันเยอะมากเลยอันนี้
สลามบายแล้วไม่กูไม่ยังไม่ได้เขาดาบดีๆกับเขาเลย
Damage ของบอยที่สุดเท่าไหร่อ่ะ
3
โอ้ย ดาบ damage 4เอง โอ้ย ยา โอ้
ชุบ
แต่ละอย่างที่ได้มานี่สุดยอดมากเลยนะครับ ปวดหัวเลย lucky block นี้ monster เยอะจริง
หุย โอเคถ้าทีมมันไม่ได้เนี้ยผมว่าผมชนะว่ะ
อะไรวะ
ไม่บอก
ได้แล้ว มันได้แล้ววะ
<laughs> ผมถ้าที
มันได้ lucky potion เหรอ
ไม่
ไม่ได้เสื้อเกราะเหล็กมา
รู้
ไอ้บอยมันเสื้อเกราะ diamond แล้วนี่หว่า เราอยากได้แร่
ปึ๊บ
บอย
หืม
บอยจำน้ำดำบอยนี้ได้ไหม เนี่ยอ้าว
เออ จำได้ใช่ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้นี่ มันคือหมึก
ไม่มันคือ
เนี่ยมันคือหมึก มันบอกมันคือหมึก
มันว้ายมันคือระเบิด
น่าจะใช่นะหมึกหรือเปล่า
เชื่อไหมว่าผมยอมเป็น TNT มากกว่าเนี่ยมันไม่สะใจเลยผมยังไม่เจอ
โอ้ย
TNT ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลย
โอ้ย แม่มดเยอะเกิน
คือเราต้องการระเบิดตุ้มตุ้ม
โอ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ยตีกัน
ตุ้มแบบนั้นอะ
<laughs> แย่มาก เกิดดี โอ้ ว่างอีกแล้วเนี่ย อ้าวว่าง อันนี้บล็อกอะไรเนี่ย
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
มันคือบล็อกอะไรวะ น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
คือผมได้แล้วตั้งเป็น12
เฮ้ย หมวกเพชร enchant โอเค ได้สักที อันนี้เป็นหนังสืออีกแล้ว
ชุบ
อ่านไม่ออกอ่ะ
เก๋าเหรอได้ขาวเฟี้ยวเหรอ
อ่านไม่ออก อุ้ย แต่มันคืออะไรออกมา เหมือนลูกปลาเนี่ย ยิงใส่มันโอ้ย
โอ้ หุ้ยระเบิดวะ
มันระเบิด ถ้าเราชาร์จสุดรู้สึกว่าจะระเบิดอ้าวไม่ใช่
กูกราบเลยอย่ากูแหลกอย่าแหลกมันแหลกมาก
ระเบิดอะไรวะ งงเลย
ต้องยิงโดนกูเปล่า หุ้ยได้กางเกง
โดน
ขอบคุณนะ
ฟักทอง เฮ้ย skeleton อีกแล้ว เอาบอยฆ่ามาได้เหรอ
ใช่
แสดงว่ามันตายได้
ใช่มันตายได้
โอเค เพราะฉะนั้นเราจะฆ่ามันนะครับ ไอ้บ๊อบ
โหตัวมันเลอะเลย
เรียบร้อย ได้ชุดเกราะมาแล้ว โอเค
โอ้กูเพิ่งเห็นว่า
ชุดเกราะโคตรสวยเลย
มึงรู้ป่ะทำไมเขาถึงเอาไว้ตัวนี้มาวิลเลเจอร์ที่เป็นแม่มดมา
ทำไม
เพราะมันเหมือนนี่ไงแม่มันเหมือนกับคนถูใช่
คุณครูเหรอ อ๋อ ก็คิดอยู่เหมือนกันตอนแรก
เออ แม่งแล้วมันน่ารำคาญกว่า
อันนี้เป็น barber
TNT อีกเว้ยกูยอมเจอ TNT ดีกว่ากูพูดสองรอบโอ้โห
ใช่มันน่ารำคาญ โคตรเยอะ เอาอะไรปลาดีเอาที่ปลาแล้วกัน
เอาบาแค่บทปาดนะ
มันไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ยมันปากันเองกูไปอยู่แล้ว
อุ้ย
อ้ายโดนจนได้ โอเคมาละ34กล่องแล้วนะ33แล้ว โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
อ๋อ skeleton อะไรเนี่ยฮะ ของใครเนี่ย ของเราหรือเปล่า ของเราแหละ
ใช่เปล่า
โอเค
มั่วเปล่า
ใกล้แน่นอน โอ้ยแหลกบอสได้สีคือมันไม่ drop พวกเพชรเลยเนี่ย
ใช่เพชรคืออะไรวะ
เฮ้ย
กูก็
อะไรเนี่ยอ้าย
ไม่รู้ไงว่าเพชรคืออะไร
โอ้โห
โอ้โห
อยากได้ skeleton ที่มันยิงมากเลย อันที่ skeleton มันยิงคือมันแรงมากเลยนะครับ
ไอ้เชี่ย
ผมอยากได้มาก
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
อันนี้คืออะไรอะหมวกเหล็กไม่เอาเอ้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
หมวกโซ่ไม่ใช่หมวกเหล็ก
ที่เหลือกี่กล่องแล้ว
เหลือ28 โอ้ย ไอแมงมุม เออ
เอ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดนำมัน
บอย กูเล่น Lucky Block นี้แล้วกูตายบ่อยมากเลย โอ้ยสีอีกแล้วอะไรกันเนี่ย ตอนเช้านายจะตาบอดไม่ใช่เหรอ
ดีนะ ดีนะที่ผมพี่บอกสีพวกผมไม่ทีพีไปหามัน
วางเปล่า อะไรกันเนี่ยของใครเนี่ย
ว่างเปล่าเหมือนกัน
น่าจะของบอยนะครับ ไม่เป็นไรเราเอง
ของมือของกู
โอเค ได้กางเกงมายังโอเคกางเกงชาร์จ ที่เหลือปล่อยมันไป โอ้ย
เฮ้ยได้แล้ววะ
อันนี้ดินสออีกแล้ว damage 10ไม่เอานะครับ เพราะว่าเรามี damage 16แล้ว น่าจะแรงสุดแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าตอนก่อนเล่นบอกว่า damage ที่แรงที่สุดคือ16ใช่ไหม
14 16ประมาณนั้น
เออ ประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยชิบ
อะไรฮะ อะไรฮะ มันชักจะมากไปแล้วนะฮะเราอะ ฮะ
เออ
ฮะ เออ ตายไป อี
ชิบ
อุ้ยหมวกจะแตก ต้องถอดไปก่อน ค่อยใส่นะครับเดี๋ยวของแตก โอเค
เอช
บอย
ฮะ
อันนี้คืออะไร ให้ทาย
ไหน
อันนี้คืออะไร
ลูกอันนั้นอะเทนนิส
เออ รู้ด้วย โอเค นึกว่าไม่รู้ <chuckles> เอามาหลอกเล่น
ตอนแรกจะบอกลูกปิงปองละโอ้โหได้กล่องเพิ่ม
อันนี้เป็น อู้
อุ้ย
สมุดโรงเรียน เป็นกระดาษ
โอ้
<chuckles> เฮ้ย ดีอยู่เนี่ย คือมันยิงกระเด็นน่ะน่าจะแรงอยู่
มึงจะยิงกระเด็นทำไมอะกูจะ
<laughs> โอ้ย โดนยิงคืนเลย เออ
เวรกรรมเนี่ยเวรกรรมไงเวรกรรมเขาจะเขาว่าเวรกรรมไหมเนี่ย
ตาย นี่คืออะไรอ่ะ
ชุบ
Bad homework การบ้านที่แย่มาก มีการบ้านด้วยบอย บอยหลัง เอาการบ้านไป เอา
กูตายเอื้อตายเลยอะ
อ๋อกินโอ้ยเผลอไปกินหมดเลยอะ แต่มันตีเร็ว มันคือการบ้าน เราสามารถกินการบ้านได้ โอเค
โหเชื่อไหมว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงกูก็อยากกินเหมือนกันนะ
กินทำไมอ่ะ <chuckles> ไม่อยากทำเหรอ
มัน ไม่อยากทำยอมกินดีกว่าไม่หนังสือเรียนมันก็
มากล่องบวกแอปเปิลทอง โอเค
หนังสือเรียนมันก็ได้นี่นะเว้ยมันถ้ากินไปแล้วฉลาดก็น่ากินนะ
โอ้ย แต่มันเป็นการบ้านแย่นะ มันบอกว่า bad homework
โอ้งั้นไม่เอาก็เขาอาจจะหมายถึงว่าการบ้านที่ครูให้อาจจะแย่ก็ได้
อ๋อ
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้แย่หรอกทุกคนมันก็คือไปพัฒนาสมองไอทีผมกับไอทีต้องการสุดๆไปเลยเพราะผมต้องคนเรื่องสมอง
อ้า มันมาอีกแล้ว
ว้า
ดีแล้วปิดทัน โอเคเราจะรีบเปิดนะบอยเอาทำไมบอยเดินแล้วมันมีไอ้นี่ออกมาผม
กด คลิกขวาไง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลูกบาสใช่ไหมอ๋อบาสบอลบาสเกตบอลใช่ไหม
ใช่เปล่าแน่ใจเปล่า
เออบาสเกตบอลถูกละ
ทำอะไรผิดนี่ฮะ
<laughs> ไม่ผิดไม่ผิด เฮ้ยผมว่าไอ้ damage ที่สองที่เราได้นี่คือน่าจะแรงสุดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้มองข้างบนไม่มองครับกินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ๊อบ
วายบอยโดนบ๊อบฆ่าบอยกาก <laughs> อุ๊ยอันนี้เอาแค่แอปเปิลก็พอ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
โอเค
อะไรอ่ะก้อนเมฆอะไรวะเนี่ยน่าจะทำอะไรไม่ได้ทิ้งไป
โอเคใกล้หมดแล้วนะ
อันนี้เป็นสมุดอะไรเนี่ยไอที
ไอ้ที่เรียกตัวมึงเรียกตัวเองทำไม
หนังสือ ฮะ
มึงเรียกตัวเองทำไม
เออวะ <laughs> มันเป็นหนังสือคอมหรือเปล่าเนี่ยไอทีเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เร็วๆทีใกล้หมดแล้วอุ้ย
ธนูโอ้โหแต่ประเด็นคือผมทิ้งธนูไปหมดแล้วอะแย่แล้ว
โอเค
ไปหาเก็บที่ไหนดีเนี่ย
ของผมก็หมดแล้วนะครับเชื่อ
โอเคมา3กล่องสุดท้ายนี่ไงได้ธนูแล้วเย้ เฮ้ยธนูอะไร
ได้ธนูเหรอ
นี่เป็นธนูลัคกี้ไอ้
โอ้ยบล็อกทีเดียว
บ๊อบอี ต้องเจอนี่เอาธนูหมดเลยจบเลยยิงไม่ได้เลย กระต่าย โอเคครับบอยหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อันนี้ผมก็โดนชุดเกราะบ๊อบบอยมาเนาะเพราะว่าบอยไม่ได้แบบห้ามเนาะ <laughs> ทำไงได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้กับบอสกระดาษกันเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมพร้อมจะสู้กับบอสกระดาษกันแล้วนะครับก่อนที่พวกเราจะสู้กันทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้เราสองเราเจอกันแค่ผมเนาะโอเคครับมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน item เลยดีกว่ามาก็เริ่มอ่ะลืมไปลืมปรับ game mode นะครับ
<laughs>
มากินเลยกินเลยกินเลย มาบอกเลยว่าบอสน่าจะไม่ยากมากนะ <laughs> โอเคบอสพร้อมยัง
มังนะ มา
โอเคครับถ้าพร้อมเราก็ไปสู้กับบอสกระดาษกันเลยดีกว่า
เกาเหรอเอา
มาเดี๋ยวแล้วก็ทางนี้นี่โอ้ย
เกาเอาก่อนเลยเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
slow โอ้
เกาเหรอ
บอยโอ้ยบอยเผลอตีโทษที
กูรู้แล้วใครจะฆ่ามึงตาย
<laughs> เดี๋ยวลองให้บอสกระดาษเดินออกมาดิเขาเดินออกมาได้ไหมเนี่ยเขา slow หรือเปล่า เขาติดกาวอยู่บอยกระดาษติดกาวเดินออกไม่ได้
กูว่าเป็นไปได้ <laughs> กูว่าเราออกมาไกลๆเดี๋ยวมาไกลๆ
เออมันติดกาวอยู่ไง
มาไกลๆบอกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นลุมในกาวได้เลย <laughs> โอ้ย
โคตรเย่แต่มันซูมนะ
โอ้โหคือแบบชิลมากอุ้ยเกาะจะแตกเกาะหนังจะแตก damage เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ในกระดาษเนี่ย ไอ้ที่เขาถือมันคือ
กระดาษไงบางไง
homework นะบอยรู้ป่ะนั่นน่ะที่เขาถือคือการบ้าน
ฮะ
ในมือเขาคือการบ้านใช่ใช่
อ๋อ เอาค้อนเราต้องเอากรรไกรตัดด้วยเพราะว่าถ้าค้อนเราจะแพ้
มาเดี๋ยวเราลองนี่ยิงบ้าง
ถ้าเอาค้อนเราจะแพ้
เฮ้ย จะว่าไปมันก็ยิงแรงอยู่เนี่ย
ไม่ดาบกูเปล่าแน่ใจเปล่าดาบกูเปล่า
อันเนี้ย ไหนบอยอย่าเพิ่งตีดิบอยเพิ่งตีเนี่ยแรงอยู่ ก็แรงอยู่นะแต่ไม่แรงเท่าดาบ <laughs>
<laughs>
อ่ะต่อไปบาสเกตบอลอ้าวตายแล้วมาต่อไปเป็นศึกของเรา
เอ เนี่ยข่าวว่าฟรีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บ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 
เสียเวลาจังเลยมาวงมาแป๊บพร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บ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 
อ๋อ <laughs> โอเค
มาดิมาได้เขาเฟี้ยวเหรอวะ
นะพร้อมใช่ไหม
ยังขอใส่ของก่อน
พร้อมนะ พร้อมยังไม่ยาจะหมดแล้วเนี่ย
มาดิวะ
โอเคพร้อมแล้วก็เริ่มได้ไอ้
มึง ว่าแล้ว
เอ้ยมันหลบได้ไม่ได้ ไอ้โอ้ย
มาดิ
โอ้โหโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วยา
มาดิ
อ้าว ไม่ตายเหรอเลือดลดปะเนี่ย
ไม่ลดไม่ลด
damage เท่าไหร่อ่ะขอดูหน่อย
ดูนะดูนะ
ไม่ได้จะดูเกาะ
อ่ะ
ไม่ได้จะดูเกาะ
ไกด์ก็ให้นี่ไงให้ดู
ก็
ก็ลองตีดูลองตีข้างหน้าข้างหน้านี่ลองตีดู
อันเดียวก็ดี damage 16
ลดแค่2 หัวใจอ่ะก็ลดแค่2หัวใจอ่ะ
อ้าวไม่ตายนี่
เกาะแดง8อันอ่ะ
ไม่ตายเหรอ อ้าวทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
เพราะว่ากูกิน buff damage 200ยังไงล่ะ
โอเค
<laughs> กูบอกแล้วผมพูดแล้วว่าผมมาชนะถ้ามันไม่ได้เนี่ย
ถึงปลายยาโดนก็น่าจะแพ้นะครับคิดว่านะเพราะมันก่อแดงคือก่อแดงมันโหดมากเลยนะ
ใช่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผม description เหมือนเดิมนะผมใครที่อยากจะสมัครสมาชิกช่องผมก็ยังไม่มีนะพูดไปก่อนเดี๋ยวอนาคตจะมีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs>